อี ยู gives final green light to steep tariffs on Chinese electric cars อันนี้เป็นข่าวใหญ่เลย ซึ่งหมายความว่าเราจะได้เห็นภาษีนำเข้ารถ อี วี จากจีนซึ่งสูงขึ้นไม่ใช่เฉพาะจากทางสหรัฐ ซึ่งเกิดขึ้นไม่ว่าใครชนะการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะมันก็ขึ้นกันอยู่ดี มันเป็นการกระทำเพื่อปกป้องตลาดสำหรับผู้ประกอบการซึ่งผลิตรถยนต์ภายในประเทศ โดยอ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้แหละ แต่จริงๆแล้วทำเพื่อปกป้องตลาดสำหรับผู้ประกอบการซึ่งผลิตรถยนต์ในประเทศ โดยที่เข้าใจว่า อี ยู และสหรัฐทำแต่ว่าไทยทำไม่เป็นนะฮะ ของเราคืออะไรอาเซียน plus China เหรอ ของเราไม่มีปัญญาในการดึงให้จีนเนี่ยมาลงทุนเปิดโรงงาน อี วี ในไทยใช่ไหม คือเขาก็เลยเปิด อี วี ที่นู่นแล้วก็ส่งมาขายในไทยโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหม แต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นมาตรการจากสหรัฐและ อี ยู ที่จัดเต็มรถ อี วี จากจีน แต่ปรากฏว่าในเอเชียเนี่ยนะเสร็จจีนหมดคณะกรรมาธิการยุโรปกำหนดภาษีนำเข้าตั้งแต่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถไฟฟ้า เทสลา ไปจนถึง สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถของ เอส เอ ไอ ซี จากจีน ซึ่งเพิ่มจากมาตรฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บกับรถยนต์ที่นำเข้าไปในยุโรป โดยอัตราภาษีใหม่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไป คณะกรรมาธิการดังกล่าวระบุว่าอัตราภาษีใหม่นี้เป็นการตอบโต้การอุดหนุนอย่างไม่เป็นธรรมที่รัฐบาลจีนให้ให้เงินนะฮะอุดหนุนกับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนรวมถึงการให้เงินกู้และเงินช่วยเหลือที่ดินแบตเตอรี่และวัตถุดิบต่างๆในราคาต่ำกว่าตลาด จีนมีศักยภาพผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สาม ล้านคันต่อปี ซึ่งมากกว่าขนาดตลาดรถยนต์ของยุโรปถึง สอง เท่า ซึ่งเมื่อเทียบกับตลาดอเมริกาเหนือที่เก็บภาษีรถไฟฟ้าจากจีนในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าจีนส่วนใหญ่ถูกส่งมาขายในตลาดยุโรปมากกว่าเพราะว่าเจอภาษีต่ำกว่าคราวนี้ยุโรปก็เลยขึ้นบ้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นจากจีน แต่ว่าถ้าส่งไปสหรัฐก็จะเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ผมอยากจะถามว่าของไทยเก็บภาษีรถไฟฟ้าซึ่งส่งจากจีนเข้าไทยกี่เปอร์เซ็นต์ หรือเราไม่เก็บเลย คือมันตลกนะ แต่ว่าไอ้ที่ควรจะไม่เก็บเนี่ยคือคือยุโรปและและสหรัฐถ้าเขาพอที่จะสู้ไหว คือเราต้องการที่เป็นฐานผลิต เราไม่ต้องการให้เขาผลิตจากจีนแล้วส่งเข้ามาขายที่นี่ได้โดยที่ไม่มีภาษีเลยไง เราต้องการให้เขามาผลิตที่นี่ไง แต่ตกลงแล้วเราเก็บภาษีจากจีนเท่าไหร่จีนขู่ว่าเรื่องนี้ก็จะยื่นให้องค์การค้าระหว่างประเทศพิจารณาตัดสินนะฮะ รัฐบาลจีนเรียกอัตราภาษีใหม่ของยุโรปว่าเป็นการปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ ซึ่งก็ก็จริงนะฮะ และทำลายความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับยุโรป ตลอดจนสร้างปัญหาต่อห่วงโซ่อุปทานตลาดรถยนต์ ซึ่งจีนเองจะเริ่มการสืบสวนต่อสินค้าจากยุโรปเช่นกัน รวมทั้งเหล้าบรันดี ผลิตภัณฑ์จากนม แล้วก็เนื้อหมู แต่ว่าคุณก็ขึ้นภาษีเหล้าไปสิ ขึ้นภาษีนมไปดิ ไม่มีใครเขาแคร์ไง ยกเว้นคนที่ดื่มเหล้ากับดื่มนมอ่ะ ซึ่งเขาจะบ่นได้มากแค่ไหนฮะ คราวนี้รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนหลั่งไหลเข้าไปในตลาดยุโรปด้วยราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งในยุโรปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนมีส่วนแบ่งในยุโรปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ห้า ปีก่อน ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ มันโตเร็วมากและจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า อย่างไรก็ตามชาติสมาชิก อี ยู มีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องการเพิ่มภาษีรถไฟฟ้านำเข้าจากจีน กล่าวคือเยอรมันซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของยุโรปต่อต้านการเพิ่มอัตราภาษีโดยคาดหวังว่าจะสามารถใช้แนวทางการทูตในการแก้ปัญหานี้ได้ขณะที่บรรดาผู้ผลิตรถยนต์ในเยอรมนีต่างกังวลว่าหากจีนใช้มาตรการตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีรถยนต์นำเข้าจากยุโรปเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อพวกตนเช่นกัน แต่จีนเขาเก็บอยู่แล้วไงจีนเก็บอยู่แล้วไงอ่าไทยเก็บไหมล่ะภาษีนำเข้ารถยนต์จากยุโรปอะทำไมรถยนต์จากยุโรปมันแพงไงทั้งๆที่มันถูกอะ คือผมไม่แน่ใจโครงสร้างภาษีล่าสุดเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าตามที่ผมเข้าใจที่ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนคือ รถยนต์จากยุโรปและจากสหรัฐเนี่ยเจอภาษีในเอเชียแทบจะทุกประเทศอ่านนะฮะบานเลยฮะรถมันถึงแพงไงฮะทำไมรถ อี วี จากจีนมันถูกล่ะอัตราภาษีที่จ่ายตอนส่งเข้ามาขายมันน้อยกว่าอัตราภาษีรถสันดาปจากยุโรปและอเมริกาใช่หรือเปล่าล่ะถ้ามันไม่ใช่ราคารถจากยุโรปและรถจากสหรัฐมันก็ถูกกว่านี้แล้ว คือมันถูกทั้งนั้นนั่นแหละถ้าเอาตามต้นทุนนะฮะนายกรัฐมนตรีฮังการีเรียกนโยบายเก็บภาษีเพิ่มครั้งนี้ว่าสงครามเย็นทางเศรษฐกิจระหว่างยุโรปและจีน แต่ทางสมาคมผู้ผลิตรถยนต์ฝรั่งเศสแสดงความยินดีต่อมาตรการใหม่นี้พร้อมเสริมว่าพวกตนสนับสนุนการค้าเสรีหากเป็นไปอย่างยุติธรรมจีนอุดหนุนไหมก็จีนก็อุดหนุนแต่ว่าจีนเขาก็อุดหนุนตามสภาพอะนะฮะ ไม่มีใครดีเท่าไทยหรอกนะฮะของเรานี่คือสบายๆจนไม่มีใครอยากที่จะมาเปิดโรงงานแล้วแต่ก็ดีทำให้คนไทยซื้อรถได้ถูกนะฮะแต่ซื้อรถได้เฉพาะจากค่ายในเอเชียได้ถูกนะฮะรถที่เราอยากขับจากยุโรปก็อดเหมือนเดิมแพงเหมือนเดิม